สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Sakura Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำหมัดหมูเด้งหรือว่าน้องหมูเด้งฮิปโปแคทที่กำลังโด่งดังในตอนนี้ซึ่งผมเองก็ดูหมูเด้งตั้งแต่สองทุ่มยันห้าทุ่มกันเลยทีเดียวโอ้โหเป็นอะไรที่น่ารักสุดๆไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นไฮยีน่าสิงโตอะไรก็มันเป็นสัตว์แปลกอะเออนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำหมัดหมูเด้งนะครับน้องหมูเด้งที่แบบว่าน่ารักน่ารักนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะน่ารักขนาดไหนนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนทำหมัด เค เจ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นหมัด game pass ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันสามารถทำได้แล้วคุณผู้ชมนะฮะมันไม่ใช่เป็นหมัด limited อีกต่อไปนะครับนะก็เดี๋ยวจะมาสอนทำให้ดูแล้วก็จะมาแจกโค้ดใหม่ด้วยนะครับซึ่งโค้ดใหม่ก็จะมีโค้ดที่แบบว่าได้ของสวมใส่เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยครับเริ่มตั้งแต่การแจกโค้ดนะคุณผู้ชมอ่ะมาดูกันว่ามีโค้ดอะไรกันบ้างครับโค้ดแรกเลยนะฮะเป็นโค้ดอัปเดตเจ็ดนะครับนี่ฮะก็จะพิมพ์อย่างนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ใต้ล่างคลิปให้หรือว่าใต้คอมเมนต์ให้นะครับจะได้ไม่ต้องพิมพ์หาเอานี่ โค้ดแรกได้เจ็ดเพชรเจ็ดเบลีโอ้โหโคตรเยอะเลยครับนะโคตรจะเยอะเลยครับพี่นะครับแล้วก็โค้ดที่สองเลยนะฮะโค้ดที่สองได้อะไรมาดูกัน โค้ดที่สองโอ้โหอันนี้เยอะนะครับสามร้อยเบลีเอ้ยสามร้อยเพชรนะครับแล้วก็ห้าล้านเบลีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับอันนี้เยอะมากโอ้ยโอ้ยมีมีโค้ดโอเปโต good boy ด้วยนะครับเอ้ย good boy ครับมันหมายความว่าไงว่า good boy <laughs> ผู้ชายที่ดีเหรอเฮ้ยผมเป็นผู้ชายที่ดีเหรอครับเอ็ดมินนี่ครับ อ่าเฮ้ยโค้ดนี้ได้อะไรครับเนี่ยอุ้ยได้ตังค์เยอะมากได้ร้อยเพชรแล้วก็ได้ของสวมใส่นะคุณผู้ชม อ่าอะไรวะ ของสวมใส่อะไรวะนี่เหรอเฮ้ยทำไมมันใหญ่จังครับอันไหนวะเนี่ยนะครับผมขอดูก่อนนะครับหน้าจานนี้หรือเปล่าครับใช่ไหม เฮ้ย <laughs> เฮ้ยไม่เข้ากับหน้ากูเลยครับอันนี้มันไม่น่าใช่ครับนะก็เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะครับเออนะฮะใช่ไหมใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นของยูตะนะครับไม่น่าจะเกี่ยวกับของของผมนะครับอันอันไหนวะก็ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละอันนี้ไม่เคยเห็นนะผ้าคลุมเงาเนี่ยนะครับผมเออน่าจะใช่นะ เออ <laughs> โคตรจ้าบนะครับผมไม่ไม่รู้ว่าบวกอะไรนะครับผู้ชมเป็น limited ด้วยนะครับผมแล้วก็มาดูอันต่อไปดีกว่าโค้ดแตง แตงเป็ดสามร้อยเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับโค้ดนี้จะได้อะไรนะครับนี่โค้ดนี้นี่ ปึ๊บ โอ้ แปดแสนสามหมื่นบาทหนึ่งพันเพชรอันนี้ได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูโค้ดสุดท้ายกันดีกว่าครับโค้ดสุดท้ายนี้นะครับผมโค้ดสุดท้ายนี้นี่รู้สึกว่าจะได้นี่ ผลปีศาจใหม่เฮ้ยโค้ดผลปีศาจใหม่แอดนี้แอดมินบอกมาว่ามีผลปีศาจใหม่ด้วยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผลปีศาจใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงครับ ไหนว่าเฮ้ย Devil Fruit นะครับนี่ผลปีศาจใหม่ครับคุณผู้ชมผลนิ้วสูนะว่ะ เปิดเดี๋ยวผมขอเก็บภาพหน่อยแล้วกันนะครับเอาเลยเดี๋ยวข้าพเจ้าน้อยจะกินผลปีศาจใหม่ให้ดูนะคะนะก็มาดูกันว่าผลสุคุนะจะเป็นยังไงนะครับนี่ โอ้ยไม่รู้ว่าจะหาได้อีกหรือเปล่านะท่าแรกเลยนะ อะไรวะเนี่ย พลังของโทจิหรือเปล่านะฮะท่านี้ส่วนท่าที่สอง เฮ้ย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  แผ่นดินสะเทือนแผ่นดินสะเทือนเลยท่าสามคืออะไรครับ เงาสิบล่างหรือเปล่า จุจุ <laughs> อ๋อนึกว่าจุจุเฮ้ย อะไรครับเนี่ย <laughs> เออ มันคือตัวอะไรไงอ๋อ กลางอาณาเขตเหรออุ้ย อุ้ยอย่างก็โถส้วม <laughs> โอ้ อ่า นึกว่ามันจุจุแล้วมันก็มันจุจุเฉยๆนะครับที่ไหนได้มันเรียกไอ้นี่ออกมาครับเป็นคาถาอัญเชิญนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็หูยตัดนานมากอันนี้ไม่ได้ up strength เลยนะฮะไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะคุณผู้ชมก็ลองมาดู damage เองนะคะโอ้ยแล้วมันนานเกินไปวะเนี่ยนะฮะยังไม่หมดไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมดูซิว่ามันจะจะหมดวันไหนนะครับมันจะหมดกี่วันเนี่ยนะครับผม อ๋อหมดแล้วนะครับนะโอเคก็มีท่าสี่หรือเปล่า ท่าสี่มันจะไม่มีท่าตัว F ไม่มีครับไม่มีท่าบินนับน่าเสียดายมากเลยท่านี้ไอ้ผลปีศาจนี้นะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือผลซูนะอะไรนะครับ มันคือผลซูนะหลอนหรือเปล่าครับ <laughs> ซูนะหลอนยาหรือเปล่านะครับนี่ฮะได้จากการใส่โค้ดนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นผล limited หรือเปล่านะใครที่ใส่ก็รีบใส่ซะนะครับสงสัยจะต้องเอาตัวสำรองเนี่ยไปหานะครับแล้วแล้วก็ใส่โค้ดแล้วก็ดองไว้นะคุณผู้ชมมันน่าจะเป็น limited นะครับแต่หาได้ก็ดีดีเนาะนะฮะนี่ skill ของมันก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเอาโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำหมัดหมูเด้งกันดีกว่านะคุณผู้ชมอ่ะก็ขั้นตอนแรกเลยเราก็กลับไปที่เกาะแรกก่อนครับผม กลับไปที่เกาะแรกนะคุณผู้ชมอ่าพอเรามาที่เกาะแรกนะครับให้เราหันไปทางนี้ครับเกาะแรกจะมีร้านค้าสามร้านตรงนี้ให้เราหันไปตรงนี้นะแล้วก็ไปตรงนี้ครับ ไปตรงนี้ครับจะเจอบอส IShowSpeed นะตรงนี้ไม่ต้องสนใจ IShowSpeed นะครับให้เราขึ้นไปบนนี้นะครับ มันจะเป็นเกาะนู้นเลยให้เราไปที่เกาะนู้นครับมันจะมีน้องหมูเด้งอยู่ซึ่งขั้นตอนการทำบอกเลยว่าไม่ยากครับเดี๋ยวผมจะพาไปครับนี่ฮะอ่ะเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะไปดูหมูเด้งกันนะครับผมไม่ต้องไปดูถึงสวนสัตว์เขาเขียวที่นี่มีขายนี่ หมูเด้ง อ่ะอันนี้ไม่น่าใช่หมูเด้งอันนี้น่าจะเป็นอ่าน้องคากิหรือเปล่าหรือว่าเป็นแม่หมูเด้งหรือเปล่าครับแต่ถ้าเป็นแม่หมูเด้งตัวจริงมันต้องกินตลอดนะนี่โคตรน่ารักเลยครับโอ้โห <laughs> ตัวใหญ่ๆไม่ใช่หมูเด้งแล้วเนี่ยตัวใหญ่เกินไปนะครับ เออนี่ไม่น่าจะใช่แม่น้องหมูเด้งเลยนะครับฮิปโปเคะนะครับผมเนี่ยแม่แม่น้องหมูเด้งจะกินตลอดเวลานะแต่นี่ไม่น่าใช่อ่ะส่วนวิธีการทำนะครับรู้สึกว่าจะใช้แค่ตังกับเพชรนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมดูก่อนว่าใช้เท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือตังแล้วก็เพชรนะครับผมเดี๋ยวผมดูก่อนว่าต้องใช้กี่บาทกันนะครับเอาละครับก็สิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือเงินสองล้านแล้วก็ตามด้วยเพชรสองร้อยนะคุณผู้ชมเฮ้ยใช้ถูกมากเลยเนี่ยเนี่ยเงินในเกมแล้วก็เพชรนะครับเพชร สองพัน เงินสองล้านนะครับเออเพชร สองพัน เงินสองล้านที่ถูกมากเลยแล้วก็ใครที่มีตังค์ปุ๊บซื้อได้เลยครับผมนี่ฮะเพียงแค่นี้ก็จะได้มาแล้วครับฮิปโปฮิปโปแคะนะครับผมฮิปโปแคะนี่มาดูกันว่า skill จะเป็นยังไงนะครับผมว้าวน่ารักอ่ะ วิ่งโคตรเร็วยัดเข้โอ้เฮ้ย ฮิปโปแค่ที่วิ่งไวมากเขาว่าฮิปโปวิ่งไวกว่ามนุษย์นะครับอันนี้คือวิ่งไวเกินไปปะเนี่ยไอ้เหี้ยเสือชีต้าก็เสือชีต้าเถอะวิ่งวิ่งหนีไม่พ้นอ่ะเจอหมูเด้งวิ่งเร็วขนาดนี้ฮะเออเหี้ยโคตรไวเลยครับผมเออ กูไม่อยากให้หมูเด้งโตเลยตอนนี้นะถ้าหมูเด้งโตแล้วมันวิ่งไวขนาดนี้มันจะ กัดใครตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้เฮ้ยเวลาเด็ดนี่หมุนตัวนะ <laughs> เออ เย็ดขี้เป็นหมัดซุปเปอร์กาวแล้วครับโอ้ยน่ารักชะมัดเลยนะฮะนี่ฮะ เอออย่ามาจับฉันนะอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ท่าที่สองมาดูกันว่าท่าที่สองคืออะไรครับ โอ้ <laughs> เป็นการเรียกน้ำออกมานะครับเออยิ่งยิ่งกับเจ้าทะเลก็คือหมูเด้งเลยครับนี่ฮะเออโอ้โหยิ่งกว่ามหาเทพโพไซดอนอีกนะครับแล้วก็มาดูท่าสามกันนะครับ ท่าสามเป็นอะไรท่าสามไม่มีเหรอโอ้โหมีแค่ท่าเดียวเองเหรอ แค่ท่าเดียวก็เหลือเหล่แล้วครับนี่ฮะนี่ถ้ามันบินได้นี่คือมันก็โหดเกินไปนะครับผมนี่ฮะ เออเวลากระโดดเด้งได้ส่วนเวลาเด็ดเป็นไงก็ไม่รู้ครับ <laughs> โอ้เวลาเด็ดนะฮะเฮ้ยแค่วิ่งวิ่งก็เร็วแล้วเด็ดอย่างเร็วเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะเสกบอสตัวอะไรบางอย่างนะครับดูซิว่าบอสตัวอะไรบางอย่างมันจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ ไอตัวที่โดนไอตัวที่น่าสงสารเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นยูตะนะครับต้องมาเจอหมูเด้งที่วิ่งไวขนาดนี้ครับเออ มา ไง เป็นไงยูตะทันเปล่า <laughs> ยูตะก็ยังวิ่งไม่ตามไม่ทันเลยครับผมเออนี่คือความสามารถแรกก็คือวิ่งไวนะครับนี่ต้องกด shift lock หรือว่าเอาเอาทำไมไม่วิ่งแล้ววะ ต้องแปลงร่างก่อนหรือเปล่าเอออ่ะนี่ หรือว่ามันต้องใช้อ่าเอ้าทำไมวิ่งช้าจังนี่ อันนี้คือเป็นหมัดนะครับเราต้องอัพค่าหมัดด้วยนะครับรู้สึกว่าผมก็อัพค่าหมัดแล้วหรือมันอาจจะเป็นดาบนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองอัพค่าดาบดูนะฮะเออมันอาจจะเป็นค่าดาบนะคุณผู้ชมมันไม่น่าใช่หมัดนะครับโอ้โห นะ อุ้ยแต่เป็นหมัดที่โคตรจะเกรียนโคตรจะกาวเลยครับผมมาดูกันนะครับผม นี่เอากลับร่างไหมอ่ะกลับร่างไปคุย ผมไม่รู้ว่าต้องอัพอะไรทำไมมันเบาจัง <laughs> เออมันเบาอะแต่ว่ามันเร็วมันเร็วมากเลยนะครับมันเร็วมากเลยดีเดียวนะครับโอ้โหนะครับผมก็ใครที่จะทำฮิปโปแคะหมูเด้งครับก็สามารถทำได้นะครับผมนี่ฮะเออ <laughs> มันจมน้ำ หัวมันจมน้ำครับผมอ่ะโอเคก็มีประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมนะสำหรับหมัดหมูเด้งเป็นหมัดที่ทำให้เรานี่ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจนะครับได้ทำทำให้เราแบบว่ารู้สึกแบบผ่อนคลายครับมันเป็นหมัดที่ฮาดี <laughs> นะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเราไปดูหมัด เค เจ กันดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้มันสามารถทำใหม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูหมัด เค เจ กันดีกว่านะวิธีการทำเลยนะฮะก็คือให้เราเนี่ยนะไปหาออฟเลสนะครับสี่ร้อยลูกครับผมนี่ออฟเลสจะอยู่ที่หน้าอ่ามันจะเป็นเกาะที่อยู่หน้าเกาะแรกแล้วก็เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งเนี้ย มันจะอยู่ใกล้ๆกับเกาะแรกก็คือตรงนี้แหละครับผมนี่ฮะเกาะบาร์กี้ครับผมให้เรามาที่นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็หา orb red ไปเลยสี่ร้อยลูกตรงนี้นะครับนี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ orb red หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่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 มันจะหน้าตาแบบนี้ หาไปเลยสี่ร้อยลูกนะครับพอเราได้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราหา Infinity Orb ครับผมนี่ อันนี้เลยแล้วก็วิธีการหาให้เรามาที่เกาะบาร์กี้ครับผมนี่มาที่เกาะบาร์กี้เพื่อทำที่เสกบอสแล้วก็ให้เราครับหา orb red ไปเลยสิบลูกตรงนี้นะครับผมโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หา orb blue สิบลูกนะครับตรงนี้นะครับโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ หาไปเลย orb red นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ orb blue หน้าตาแบบนี้ หาอย่างละสิบลูกนะครับผมแล้วก็จากนั้น เราก็เอา orb red orb blue มาครับตรงนี้ครับ เราต้องมีเงิน ห้าแสน ห้าแสนบาทแล้วก็ตามด้วยห้าเพชรนะครับพอเรามีแล้วเราก็แลกได้เลยนะครับนี่ฮะ นะแล้วก็หลังจากที่เราแลกแล้วเราก็จะได้ orb สีม่วงครับผมนี่ฮะ orb อันนี้เลยนะครับ mystic ครับผมนี่ orb pepper orb เราได้มาแล้วเราก็ออกมาจากกระเป๋าหรือว่าเราจะหาเยอะๆยิ่งดีครับ หา orb pepper เนี่ยสักห้าสิบลูกแล้วก็ค่อยไปตีบอสทีเดียวก็ได้นะเพราะว่าเราต้องไปตีบอสเพื่อหา Infinity Orb นะสมมติว่าคุณผู้ชมมีที่เสกบอสแล้วให้คุณผู้ชมครับไปที่เกาะเสกบอสกลับไปที่เกาะแรกก่อนครับอันนี้คือเกาะแรกนะครับ อ่าแล้วก็มาที่ด้านหลังเกาะแรกครับมันจะมีเกาะด้านหลังเกาะแรกตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่เกาะข้างหลังเกาะแรกเลยครับผมจะเป็นเกาะนี้นะ พอเรามาถึงแล้วนะฮะให้เราเอา orb สีม่วงที่เราไป craft มาเอามาเสกบอสโกโจตรงนี้พอเสกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็อย่าลืมรับ quest ตรงนี้นะนี่ เขาบอกว่าฆ่าโกโจห้าสิบตัวการันตี Infinity Orb นี่มันจะการันตีแล้วครับผม แล้วก็มีโอกาส drop จากโกโจโดยที่ไม่ต้องตีห้าสิบตัวก็ได้นะครับโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้เราก็ตีโกโจไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop นะ พอ drop แล้วนะครับให้คุณผู้ชมครับหา Infinity Orb ไปเลยสองลูกนะฮะเนี่ยหาสิ่งนี้สองลูกจากการ drop จากโกโจนะฮะ ใครไม่ได้จากการ drop โกโจใช่ไหมก็ได้จากการการันตีนี่แหละห้าสิบตัวนะครับก็ขอให้คุณผู้ชมกดไลค์แล้วดวงดีไม่ต้องตีถึงห้าสิบตัวได้สองอันนะครับนี่ฮะอ่ะพอคุณผู้ชมได้ Infinity Orb แล้วสองอันนะครับสิ่งต่อไปเลยก็คือ Strawberry Shiny สองอันนะครับแล้วก็วิธีการทำ Strawberry Shiny นะครับนี่ฮะให้เรามาที่เกาะแรกครับผม เอาละครับก็ต่อไปก็เป็นวิธีการหาสตรอเบอรี่ shiny นะคุณผู้ชมซึ่งมันจะเป็นสตรอเบอรี่ที่เรืองแสงนะฮะนี่ฮะก็ให้เรามาที่เกาะแรกครับผม พอมาเกาะแรกแล้วนะฮะเราก็ซื้อร้านค้าตรงกลางนี้นะครับผมนี่ตรงกลางเลยแล้วก็เลื่อนลงสุดมันจะมีคำว่าสตรอเบอรี่ครับราคาหนึ่งล้านบาทให้เราซื้อไปเลยนะฮะกี่ลูกก็แล้วแต่ซื้อไปกันเกลือก็ได้นะครับนี่ซื้อไปเลยหลายๆลูกยิ่งดีครับซื้อเผื่อไว้เลยนะครับอ่ะแต่ใครที่คิดว่าตัวเองดวงดีก็ซื้อลูกเดียวไปเชิญบอสได้นะครับพอซื้อมาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำได้เลยนะเราต้องไปเชิญบอสเพื่อไปหาสตรอเบอรี่เรืองแสงหรือว่า shiny ครับผม แล้วก็พอเราซื้อมาแล้วเราก็ไปที่เกาะบอสหลังเกาะแรกครับผมนี่ฮะเกาะบอสหลังเกาะแรกจะอยู่นี่ ข้างหลังเลยจะเป็นเกาะข้างหลังเกาะแรกเลยครับไปเลยครับผม เอาละครับก็หลังจากที่คุณผู้ชมครับมาถึงแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะให้เราเนี่ยเอาเอาสตรอเบอรี่ที่เราซื้อมาหนึ่งล้านบาท เอามาเสกบอสตรงนี้บอสยูกินะครับนี่ไอ้ไม่ใช่ เอ บี ซี ยูกิเสกบอสตรงนี้ แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่เกิดมาตรงนี้นะครับให้เราหาสตรอเบอรี่เรืองแสงจากบอสตัวนี้นะครับหาไปเลยสองอันสตรอเบอรี่ shiny นะครับนี่ตีบอสไปแล้วครับผมนะตีจนกว่าจะได้นะมาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่าหมดนี่นะครับแล้วก็ซื้อเผื่อไว้ก็ได้นะสตรอเบอรี่ธรรมดา ซื้อเอามาเสกบอสได้เละไม่มีอะไรหรอกครับผมนะแล้วก็ซื้อเผื่อไว้มาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมปึ๊บ เฮ้ยได้เว้ยโอ้โห เป็นไงเป็นไงครับดวงดีไหมครับผมบอกแล้วว่ากดไลค์คลิปนี้ดวงดีครับนี่ฮะ ของอีเวนต์นะครับผมนี่ฮะหลังจากที่คุณผู้ชมครับได้สตรอเบอรี่เรืองแสงแล้วนะให้เรากลับไปที่เกาะแรกเลยนะฮะ แล้วเราก็เตรียมเพชร สอง สองพันแล้วก็เตรียมตังเก้าล้านนะครับผมเตรียมเตรียมตังเก้าล้านตังตังน้อยมากนะครับผมหาง่ายเออตังหาง่ายเคยเคยทำคลิปสอนอยู่นี่พอเราได้ครบทุกอย่างเราก็มาที่เกาะแรกแล้วก็มามาที่ตรงนี้ครับนี่มาที่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมขอเก็บสตรอเบอรี่ก่อน พอเรามีทุกอย่างปุ๊บ เงินเก้าล้านเพชรสองแสนสตรอเบอรี่ shiny สองอันแล้วก็ Infinity Orb สองอันแล้วก็ตามด้วยสี่ร้อย Orb Red นะครับผมนี่ฮะมีครบทุกอย่างสามารถแลกได้เลยอ่าเพียงแค่นี้เราก็จะคุ้มค่ากับการหาแล้วนะครับเออก็นี่ฮะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง skill จะรีเมคหรือเปล่านะฮะต่อย นี่ต่อยแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมถอดหมวกก่อนนะครับหมวกมันเก่งเกินไปครับ อ่าใส่ผ้าคลุมอันใหม่ดีกว่านี่ผ้าผ้าคลุมชาโดว์ครับที่ไม่เข้ากับหน้าผมเลย <laughs> นะฮะอ่าอัพค่าหมัดด้วยนะครับนี่ฮะเป็นพลังหมัดนะคุณผู้ชม อ่ะมาดูกันเลยฮะโหวิ่งเร็วเนี่ยผ้าคลุมนี้นะครับ การต่อยปุ๊บนี่ต่อย damage สองหมื่นเก้าพันนี่ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับถ้าต่อยส่วน skill แรกครับ dog kick หรือเปล่า dog kick อ้าวต่อย dog kick ไม่โดนครับนี่ฮะ skill แรก skill ที่สอง เป็นการจับล็อกแล้วก็ต่อยรัวๆฮะต่อยแบบโอล่าครับผมนี่แล้วก็หมุนแล้วก็มา dog kick ครับผม dog kick อ้อมมา dog kick อะไรแบบนี้ นี่ท่าแรก อ่าต่อยหน้าหักนะครับอ่าท่าสอง ท่าสองก็จะเป็นการจับล็อก มึงมานี่มึงมานี่แล้วก็ต่อยไป แล้วก็อ้อมตัวแล้วก็เตะหน้าหักไปเลยครับนี่ฮะส่วนท่าที่สาม โอ้ดูท่านี้ดูท่านี้ เออนี่ฮะนี่คือท่าที่สามครับผมนี่ฮะโอ้โห damage ถือว่าแรงใช้ได้ส่วนท่าที่สี่ครับท่าที่สี่เป็นการ cutscene ครับผมนี่
でも、もうそんなことはどうでもいい。なぜならば、これで終わりだからだ。ケージェーのにじゅういちもまた。無限柔軟作戦。
สุดยอดครับเป็นไงครับพลังของมันครับตบมือให้เลยครับผมโอ้โหพลังโคตรโหดโอ้ย <laughs> ผ้าคลุมคู่วิ่งเร็วชิบเป่งเลยข้ามรั้วหัวทิ่มเลยครับหืมผ้าคลุมนี้บวกความวิ่งเร็วนะครับแค่หมูเด้งอะคิดดูว่าใช้คู่กับหมูเด้งนะผ้าคลุมนี้ <laughs> super fast นะฮะเออแต่ข้อเสียคือติดรั้วติดรั้วแล้วติดแงกนะครับผมนี่ฮะนี่คือข้อเสียเลยนะติดรั้วเลยนะฮะโอ้แต่ข้อดีของมันเนี่ยเหมือนเล่นเกมใครเคยเล่นเกม Evade ครับนี่ครับผ้าคลุมนี้ครับเออถ้าจับจังหวะดีๆนี่คือแบบว่าเหมือนเล่นเกม Evade เลยนะครับโอ้ดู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 ผมจะลองทำให้ดูครับเออผ้าคลุมเหมือนเกม Evade นี่นี่นี่แบบข้ามบั๊กหน่อยปึ๊บ แต่มันกระโดดสูงๆเหมือนอีเวนต์ไม่ได้ไงมันหัวทิ่มนะครับผมอ้าวคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยคุณผู้ชมมีทั้งโค้ดใหม่โค้ดผลปีศาจนี่ผลปีศาจก็โคตรเกรียนนะฮะนี่ท่านี้โคตรเกรียน อารัมส่งซ่อนส้วมนะครับเออนะฮะนี่ท่าจุจุครับผม <laughs> อ่าแล้วก็หมูเด้งแล้วก็มี เค เจ นะครับอ่าก็ประมาณนี้เลยก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบใจชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe บอกแล้วว่ากดไลค์แล้วดวงดีมันโหมครับผมหาสตรอเบอรี่ไม่กี่ทีผมได้เลยนะฮะอ่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์หาหาแบบตีบอสเพื่อแบบว่าพาคนดูไปหาสตรอเบอรี่ shiny กันนะครับผมก็รอดูติดตามไลฟ์สดได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมเอาตังค์มา donate ด้วย <laughs> นะฮะเอาละครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า <laughs> ก็เหี้ยเลยตัวเวลาหันจอเนี่ย <laughs> นะโอ้ยหน้าไม่เข้ากับผ้าคลุมเลยผ้าคลุมออกจะเท่นะนี่ถ้าไปอยู่กับคนหล่อๆเท่ๆนะคือแบบมันจะเท่มากเลยมาอยู่กับอาเคโทสเคโทสนี่อย่างฮาเลย <laughs> เอ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า
Okay.